อยากรู้ว่ามี DR DRx ตัวไหนซื้อขายบ้างดูได้จากไหน DR DRx ซื้อขายยังไง ไปดูกัน วิธีดูว่ามี DR DRx ตัวไหนสามารถซื้อขายได้บ้าง ก็ให้เราเข้าไปที่ Streaming เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกที่แถบ Watch แล้วก็กดตรงรูปลูกศรชี้ลง ตรงหัวข้อ Favorite ก็เลือกที่ Set จากนั้นก็เลื่อนลงมาที่ DR ก็จะแสดง DR ทั้งหมดที่มีซื้อขายอยู่ ถ้าจะดู DRx เราก็กดลูกศรชี้ลง แล้วก็เลือก DRx สำหรับบัญชีซื้อขาย บัญชีซื้อขาย DR กับ DRx เนี่ยแยกกัน ถ้าเป็น DR เราจะใช้บัญชีซื้อขายเดียวกันกับหุ้นไทยเลย เวลาที่ซื้อขายก็เวลาเดียวกันกับหุ้นไทย เพียงแต่ DR จะไม่มีพักกลางวัน แต่ถ้าเกิดเป็น DRx เราต้องเปิดบัญชี DRx ซึ่งสามารถทำได้เองผ่าน Streaming แค่กดแจ้งความประสงค์ในการซื้อขาย DRx โดยที่เราไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว ไม่ต้องทำแบบประเมิน ไม่ต้องยืนยันตัวตนใหม่เหมือนตอนที่เราเปิดบัญชีหุ้นครั้งแรก วิธีซื้อขาย DR ก็เหมือนกับวิธีซื้อขายหุ้นไทยเลย ขั้นต่ำเนี่ยก็คือสามารถซื้อขายได้ที่ 1 DR ซื้อเสร็จ DR ก็อยู่ในพอร์ตรวมกับหุ้นไทยตัวอื่นๆของเราเลย เช่นเราจะซื้อ E1 VFVN 3001 ซึ่งเป็น ETF ที่อิงในดัชนีหุ้นเวียดนามจำนวน 30 ตัว หรือที่เรียกว่าดัชนี VN 30 ก็คล้ายๆกับเซ็ต50 ของไทยนั่นแหละ เราก็ไปที่หน้าซื้อขาย แล้วก็ใส่ volume ใส่ราคา ใส่รหัส PIN เหมือนกับเวลาที่เราซื้อขายหุ้นไทยได้เลย วิธีแจ้งความประสงค์ในการซื้อขาย DRx เราก็กดไปที่ More จากนั้นก็เลือก DRx เขาก็จะให้เราอ่านข้อตกลงและเงื่อนไขการใช้งาน เราก็อ่านให้ครบทุกข้อ จากนั้นก็ทำเครื่องหมายติ๊กถูกที่ช่องสี่เหลี่ยม แล้วก็กดตกลง ระบบก็จะพาไปที่กระดานซื้อขาย DRx จะมีอีเมลจาก Settrade แจ้งข้อตกลงและเงื่อนไขการใช้งาน DRx อีกครั้ง เลื่อนลงมาก็จะเป็น DRx ที่มีทั้งหมดในปัจจุบัน จากนั้นเราก็กด request DRx trading ระบบจะบอกว่าหลังจากที่อนุมัติเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะเริ่มซื้อขายได้ เราต้องฝากเงินเข้าบัญชีก่อนผ่าน QR payment แล้วเราก็กด submit request จากนั้นก็กดโอเค แล้วก็รอโบรกเกอร์อนุมัติ ซึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณ 1-2 วันทำการ ถ้าเรากดไปที่ place order ซึ่งใช้สำหรับส่งคำสั่งซื้อขาย ก็จะโล่งๆแบบนี้ แล้วก็มีข้อความ request DRx trading ไปดูที่ portfolio ก็ขึ้นเช่นเดียวกัน หลังจากที่โบรกเกอร์อนุมัติเปิดบัญชี DRx ให้เราเรียบร้อย ถ้าเราเข้ามาที่ Market ข้อความ request DRx trading ก็จะหายไป หน้า place order ก็จะแสดงแบบนี้ หน้า Portfolio ก็จะมีเลขที่บัญชี DRx ของเรา ถ้ากดลูกศรชี้ลงก็จะแสดงรายละเอียดของพอร์ตเรา ซึ่งตอนนี้ยังเป็นศูนย์อยู่ สำหรับวิธีฝากเงินเข้าพอร์ต DRx เราก็กดเข้าไปที่ Deposit ก็จะมี Payment Type ให้เราเลือก QR Code Payment กับ ATS ATS ก็คือหักบัญชีธนาคารอัตโนมัติ ถ้าเกิดว่าเราได้แจ้งอนุญาตกับโบรกเกอร์ให้สามารถหักบัญชีได้ เดี๋ยวเรามาลองฝากเงินโดยวิธี QR Code ก่อน ข้อควรระวังก็คือ ชื่อนามสกุลที่ใช้สแกนเราจะต้องตรงกับบัญชี DRx เท่านั้น เราจะเอาชื่อบัญชีของคนอื่นมาสแกนไม่ได้ แล้วก็ที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือฝากถอนได้ในช่วงตลาดเปิดเท่านั้น ถ้าเกิดนอกเวลาก็จะขึ้นแบบนี้ จากนั้นเราก็ใส่จำนวนเงินลงไป ซึ่งเราสามารถฝากเงินได้สูงสุดครั้งละ 2 ล้านบาท แต่ครั้งนี้เราจะฝาก 1 บาท เสร็จแล้วเราก็กด generate QR code แล้วเราก็ใช้บัญชีธนาคารสแกน ย้ำนะเพื่อนๆ ชื่อบัญชีธนาคารที่สแกนกับบัญชี DRx เนี่ยจะต้องเป็นชื่อเดียวกันตรงกันนะ โดย QR code เนี่ยจะมีหมดอายุด้วยนะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะต้องสแกนภายในกำหนด ซึ่งมันจะอยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมง หลังจากสแกนเสร็จเนี่ยเงินก็จะเข้าบัญชีทันที เดี๋ยวเราจะลองฝากเงินโดยวิธี ATS นะเพื่อนๆ เราก็กดไปที่ Deposit แล้วก็เลือก ATS ก็จะแสดงเลขที่บัญชีขึ้นมา เราก็ใส่จำนวนเงินลงไป จากนั้นก็ใส่รหัสพิน แล้วก็กด deposit ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง แล้วกด confirm เสร็จเรียบร้อย กด back to portfolio เงินก็เข้าทันที ถ้าเราต้องการถอนเงิน เราก็กด withdraw จากนั้นเราก็ใส่จำนวนเงินลงไป ใส่รหัสพิน แล้วก็กด withdraw วิธีซื้อขาย DRx เราก็ไปที่ Market เสร็จแล้วเราก็เลือก DRx ที่เราต้องการจะซื้อ เช่น เราจะซื้อ Google 80X เราก็กดเข้าไปเลย นอกจากในเว็บไซต์แล้วนะเพื่อนๆ เรายังสามารถดูอัตราแปลงสภาพได้ตรงนี้ เนี่ย DRx ต่อ underlying เท่ากับ 2,000 ต่อ 1 เลื่อนลงมาแล้วกด buy ระบบก็จะพาไปที่หน้าซื้อขาย เพื่อนๆจะเห็นคำว่า limit ถ้าเลือก limit เราจะต้องใส่ 2 ส่วนก็คือ 1. ราคา DRx และ 2. จำนวนหน่วย หรือเปอร์เซ็นต์ หรือจำนวนเงิน เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นตอนนี้ราคา 2.8 เราจะซื้อที่ราคานี้เลย เราก็ใส่ 2.8 แล้วก็ใส่ volume สมมุติว่าเราจะซื้อ 1 หน่วย เราก็ใส่เลข 1 จากนั้นเราก็กดที่พื้นที่ว่างๆ หรือจะกดตรงช่องพินก็ได้ ระบบก็จะคำนวณออกมาว่าต้องใช้เงินทั้งหมด 2.8 บาท ถ้าเกิดเราไม่ใส่ volume จะใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะเพื่อนๆ อย่างเช่นในตอนเนี้ยเรามีเงินอยู่ทั้งหมด 2 บาท เราจะซื้อ 25% ก็กดไปที่ 25% ระบบก็จะคำนวณจำนวนหน่วยให้เราเองว่าจะได้เท่ากับ 0.1782 หน่วย รวมเป็นเงินทั้งหมด 0.5 บาท หรือถ้าเราอยากจะใส่เป็นจำนวนเงิน ไม่อยากจะใส่เป็นจำนวนหน่วย หรือไม่อยากใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ เช่น เราจะซื้อจำนวน 1 บาท เราก็ใส่เลข 1 จากนั้นเราก็กดไปที่ช่อง PIN หรือพื้นที่ว่างๆ ระบบก็จะคำนวณ volume ให้เราเอง ถ้าใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็ใส่รหัส PIN แล้วก็กด Buy จากนั้นก็ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง ถ้าถูกต้องแล้วก็กด Confirm แล้วก็กดโอเค ก็ Match เรียบร้อย ไปที่หน้า Portfolio ก็จะมี Google 80X อยู่ในพอร์ตแล้ว Total Value คือมูลค่าพอร์ตรวมในปัจจุบันของเรา รวม DRx และเงินสดในพอร์ต ตอนนี้มีอยู่ 1.99 บาท ถ้ากดตรงรูปลูกศรชี้ลงก็จะแสดงรายละเอียดเพิ่มขึ้น ต่อไปเป็นวิธีซื้อแบบ Market ก็ไปที่ Place Order เลือก Market เพื่อนๆจะเห็นว่าจะไม่มีช่องให้ใส่ราคาที่เราต้องการซื้อ ระบบจะจับคู่ DRx ที่ราคาดีที่สุดที่มีตอนนั้นมาให้ จะมีแค่ช่องให้เราใส่จำนวนเงิน หรือไม่ก็ให้เลือกเป็นเปอร์เซ็นต์ ข้อควรระวังสำหรับการซื้อขายแบบ Market ก็คือกรณีที่แต่ละช่องมีความห่างมากกว่าปกติ เช่น ราคาล่าสุด 2.29 บาท offer ล่าสุด 2.31 บาท แล้วก็กระโดดไป 2.35 บาทเลย จะเป็นปัญหาในกรณีที่เราต้องการซื้อขายในจำนวนมากๆ ระบบจะจับคู่ราคา 2.31 ให้เราก่อน ถ้าหมดแล้วก็จะจับคู่ 2.35 ให้เราต่อ จนครบตามจำนวนเงินที่เราระบุ ซึ่งก็จะทำให้เราอาจจะซื้อขายได้สูงหรือต่ำกว่าราคาที่ควรจะเป็น สำหรับวิธีขายก็ไปที่ place order แล้วก็เลือก sell จะเลือกขายแบบ limit หรือแบบ Market ก็แล้วแต่เพื่อนๆ จากนั้นก็ใส่รายละเอียดต่างๆ เช่นเดียวกับตอนที่เราซื้อ บอกเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือ การตั้งซื้อขาย DRx ถ้าเราระบุราคาแล้วแต่ว่ายังไม่ match ออเดอร์ที่เราตั้งไว้ก็จะค้างไว้อยู่อย่างนั้น ซึ่งจะต่างจากหุ้นไทยหรือ DR ที่เวลาตลาดปิดตอนเย็น ระบบก็จะเคลียร์ออเดอร์ใหม่ ถ้าไม่ match เราก็ต้องส่งคำสั่งซื้อขายใหม่ผ่าน Streaming แบบวันต่อวัน อย่างอันเนี้ยเป็นออเดอร์ที่เราส่งคำสั่งซื้อเอาไว้ตั้งแต่วันที่ 10 ตุลา ซึ่งยังไม่ match จนล่าสุดระบบก็ยังขึ้นรอคิวอยู่ แล้วก็เขาจะไม่มีให้แก้ไขนะเพื่อนๆ จะเปลี่ยนแปลงออเดอร์จะแก้ไขราคาอะไรเงี้ยไม่มี จะมีให้แค่ยกเลิกอย่างเดียว